สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสองคนในกิจกรรม Happy Market ค่ะ
ชื่อเจียมนะคะมาจากสาขาการตลาดค่ะ
ชื่อพิงค์นะคะมาจากสาขาการตลาดค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยนะคะ ไปกันเลย
และนี่นะคะทุกคนก็มาพบกับร้านแรกของเรานะคะ ชื่อร้านว่าส้มร้อยแก้วนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะสองทับหนึ่งนะคะ เรานำเสนอเป็นส้มร้อยแก้วนะคะ
Okay.
มีสองราคานะคะ มีราคา สามสิบบาทกับราคา ยี่สิบบาทนะคะ เป็นส้มเขียวหวานนะคะ เราเนี่ยได้ทำการเชื่อมมากกว่า สอง วันค่ะทำให้เราเนี่ยหอมสดชื่นเหมาะกับอากาศร้อนค่ะขอบคุณค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไปกันต่อกับร้านที่สองเลยนะคะ ก็อยู่กับร้านโกโก้ชากงนะคะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะทำไมพี่ถึงเลือกทำนมเหนียวคะ
เพื่อนพี่ชอบกินนะคะ ก็เลยเสนอมาให้มาขาย
Okay.
แก้วละกี่บาทเหรอคะ แก้วละ สามสิบห้า ค่ะ เพิ่มท็อปปิ้งอย่างละ ห้า บาท
ก็ฝากร้านโกโก้อากงด้วยนะคะ ช่วยกันมาอุดหนุนเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะ ไปกันต่อที่ร้านที่ สาม กันนะคะทุกคน
ร้านที่สามนะคะ ชื่อร้านว่าข้าวโพดคลุกเนยนะคะ
ทำไมพี่ถึงเลือกทำข้าวโพดคลุกเนยคะ
เพราะว่ามีท็อปปิ้งหน้าหลากหลายสามารถแบบคนเลือกสรรได้ว่าจะเอาเป็นท็อปปิ้งอะไรอะค่ะ
Okay.
ขายถ้วยละกี่บาท
ขายถ้วยละมีราคา สามสิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบบาทค่ะ ฝากข้าวโพดคลุกเนยของเด็กสาขาการบัญชีด้วยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน
Okay.
ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อกับร้านที่สี่กันเลยนะคะ
พี่คะขอโทษนะคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
ขายไอติมหลอดค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ไม้ละเจ็ดบาท
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ฝากร้านไอติมหลอดของพวกเรานะคะ ปวชสองทับสี่ค่ะ ของสาขาการตลาดค่ะ
Okay.
ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อกับร้านที่ห้ากันเลยนะคะ
พี่คะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
ขายขนมจีบครับ มีขนมจีบกับเกี๊ยวซ่าครับ
ขายราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าเกี๊ยวซ่าจะเป็นชิ้นละสิบบาทครับ ถ้าเป็นขนมจีบชิ้นละห้าบาทครับ
สุดท้ายนี้ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
อ่าร้านขนมจีบออฟบัตนะครับสองทับห้าครับ
Okay.
นี่ก็จะเป็นร้านที่ หก ของเราแล้วนะคะ ทุกคน ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
ขายนมเหนียวค่ะ
ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
สามสิบห้าค่ะ
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ซื้อกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้แก้วหมด ขายจนแก้วหมดเลยค่ะ ขายดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ไปกันต่อกับร้านที่เจ็ดกันเลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นร้านที่ เจ็ด นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
ร้านนี้ขายฮาวาแชร์ค่ะ เป็นขนมของเกาหลีค่ะ
ราคาเท่าไหร่ บ้างคะ
ราคา สามสิบ บาทค่ะ สองถ้วย ห้าสิบ บาทค่ะ
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ร้านนี้นะคะเป็นห้องของสองทับแปดค่ะ เชิญมารับประทานกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านที่ แปด นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
จะมี toast แล้วก็ corn dog ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
toast จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท แล้วก็ corn dog จะมีราคา สิบ บาท สิบห้า บาทตามนี้เลยค่ะ
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ทุกอย่างเราทำด้วยมือ made ทุกชิ้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็อยู่กันกับร้านที่ เก้า แล้วนะคะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ร้านนี้ขายเป็นบาร์บีคิวค่ะ ชื่อร้านว่าพ่อบ้านบาร์บีคิวค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ไม้ละ สิบ บาทค่ะ ถ้าซื้อสี่ไม้ขึ้นไปก็จะเป็นไม้ละ แปด บาทค่ะ
มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ซื้อ สิบ ไม้ก็จะแถม หนึ่ง ไม้ค่ะ
Okay.
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ก็อยากให้มาเชิญชิมกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหมูกับเนื้อเนี่ยอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็อยู่กันกับร้านที่ สิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆเขากันเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านนี้ขายอะไรคะ
ขายเฉาก๊วยครับผม ราคาถ้วยละ ยี่สิบ ครับ
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ก็ร้านเฉาก๊วยยืนเหยินนะครับ ก็กินแล้วฟันเหยินอย่าลืมมากินกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็อยู่กันกับร้านที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขากันเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้าน Who I Am
Okay.
ร้านนี้ทำกิจกรรมอะไรคะ
ตอนนี้นะคะเราจะเป็นร้านเกี่ยวกับบอร์ดเกมค่ะ ก็จะมีหลาย ๆ เกมเลยค่ะ ทั้ง Werewolf หรือว่า Uno ค่ะ
พี่ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ก็ถ้าใครอยากมาเล่นนะคะ ก็แค่ตาละห้าบาทเองค่ะ ก็มีหลายเกมมากๆนะคะ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็อยู่กันกับร้านที่ สิบสอง แล้วนะคะ
พี่คะขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ชื่อร้านของเราคือขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้คือแบบถูกมากถูกมากจริงๆสิบห้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็ สิบ บาทก็มี
Okay.
ก็คือขายเป็นกำไรเหรอคะ
คืออันนี้จะเป็นขายเป็น gift shop จริงๆมีเลโก้ด้วยแต่ว่าเลโก้หมดแล้ว
พี่ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ให้ทุกคนมาอุดหนุนกันเยอะๆ เพราะว่ามันมีแค่อย่างละแบบ ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย อย่างเลโก้หมดแล้วคือหมดเลย ตอนนี้ก็มีนั่งต่อให้ลูกค้าด้วยเหมือนกัน ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เราก็อยู่กับการร้านที่ สิบสาม แล้วนะคะ
บอกเลยนะคะว่าทุกคนต้องตกใจมากแน่ๆนะคะ ในเมื่อเห็นหน้าร้านพี่คะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
อ่าชื่อบิงโกมหาสนุกค่ะ
ทำกิจกรรมอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นการเล่นบิงโกนะคะ ก็จะมีของรางวัลก็จะเป็นแก้วน้ำแล้วก็ขนม
พี่ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าขนมเหลือเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
เราก็อยู่กันกับร้านที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พวกพี่ๆเขากันเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อลวงลุ้นรับครับ เป็นกิจการเกี่ยวกับสุ่มของรางวัลที่อยู่ตรงนี้ครับ มาเล่นที่ร้านลวงลุ้นรับได้ตลอดเลยนะครับ รอบละสิบบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็ไปกันต่อกับร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ
ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านทาวิยาดองนะครับ
กิจกรรมเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นการเล่นเกมครับผมจะมีกลวยเดินดูข้างหลังก็ได้ครับผม
เดี๋ยวเราตามไปดูด้านหลังกันนะคะ
การปิดหน้าเราจะยืนกันหลังเส้นนี้ก็ไปปั๊บใส่หน้ากันอย่างนี้ แล้วก็จะเดินไปหยิบค้อนนะครับวิธีการเล่นก็คือตอกให้ได้ภายในครั้งเดียว ถ้าไม่ได้ครั้งเดียวจะอดได้ของรางวัลของรางวัลเราจะเป็นขนมครับผมที่อยู่ทางด้านนู้นเลยนะครับ
Round one, fight!
ต่อครับ ไม่โดนครับผม ก็ขอฝากร้านด้วยครับ มาเล่นกันเยอะๆครับ สนุกจอยๆครับผม สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรม Happy Market วันนี้นะคะ มีร้านค้าให้เลือกซื้อมากมายเลยนะคะ และพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอโลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เออเออเออ